สวัสดีครับ สหายดนตรีมิวสิคอยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อ ผมมี Cat Eye สวยๆ มาฝากนะ CE 300 Made in Japan นะครับผมCat Eye หลายท่านรู้จักกันดีนะครับ สวยตัวนี้ชอบมากเลย Rosewood <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน อันนี้ผมจะขึ้นเป็นสายเบอร์ 10 ให้นะ โอ้ยย่านเบสนุ่มมากเลย Cat Eye อ่ะน่าเล่นนะ เนื้อเสียงมันใครที่ชอบ เนื้อเสียงมันออกสไตล์พวกกีตาร์มาติน เบสลึกเบสลึก ใครเคยเล่นW40 ของ Morris อ่ะอันเนี้ยใกล้เคียงกันเลย อุ้ยเบสแน่นมากตัวเนี้ย อันนี้ให้ฟังเสียงย่านเบสก่อน โอเค เสียงดีนะ Cat Eye ผมก็ชอบเหมือนกันแบรนด์นี้ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคตัวนี้ CE 300 Japan นะครับผมสภาพสวยไหมสภาพสวยเลยสภาพดีเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดู สภาพกันก่อนผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน จริงๆมันไม่มีอะไรเลยสภาพดีเลยสภาพสวยเลยนะครับ แป๊บนึง อ่ะผมไล่จากหัวเลยแล้วกันอ่ะตามนี้เลยลูกค้าก็ดูไปด้วยนะ ลูกบิด นี่ เนี่ยผมชอบลูกบิดแบบนี้มากเลย ตรงขอบไม่มีริ้วรอยเลยขอบสวยเลยนะครับ โอเคคอสวย ไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะดูตามนี้เลย มีริ้วรอยก็ริ้วรอยมือผมนี่แหละนะครับผม <laughs> ข้างหลังเป็นโรสวูดนะครับตัวนี้สภาพดีนะ เดี๋ยวผมลงให้สภาพนางฟ้าเลยนะครับผมเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวอาจจะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปลูกค้าดูตามนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นพวกขนแมวขีดข่วนเล็กน้อยแต่ถ้าจริงๆถ้าเราไม่สังเกตจริงๆอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้สวยนะตัวนี้สภาพดีใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย นี่ลายไม้ อุ้ยลายไม้สวยมากตัวนี้ <laughs> โอเค นี่ ข้างหน้าสวย สภาพดีเลยตัวนี้ นะครับ โอเคเมื่อกี้ลูกสาวเข้ามากวน <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะสภาพดีนะแล้วส่วนข้างหน้าก็ เต็มที่ก็เป็นขนแมวตรง pickguard อะไรเอ่ยรอยอะไรมีรอยกดทับเล็กน้อยเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมอุ้ยไม่ต้องไปซีเรียสเพราะเมื่อกี้ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้สภาพนางฟ้าอ่ะ แล้วก็ touching น่าจะเอาลงอีกได้นะเอาลงอีกได้เยอะเลยนะครับผม touching ผมแต่งไว้อยู่ที่ 2.5 นะครับผมมาตรฐานเลยนี่อ่ะให้ดูก่อนใกล้ๆ ผมแต่งไว้ที่ 2.5 นะเอาลงอีกได้อยู่นะเอาลงอีกได้นิดหน่อย 2.2 ก็ได้แต่ touching อ่ะเล่นประมาณนี้กำลังดีนะครับผม เสียงดีมากเลย ก็ รายละเอียดก็ตามที่ผมแจ้งไปให้เมื่อกี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับผมสนใจก็ทักแชทปิดได้เลยถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่าส่งและรายละเอียดก็เหมือนเดิมค่าส่งแบบโอนเต็มก็180เก็บปลายทางก็250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลยสวยนะ <laughs> ตัวนี้สวยมากเลยตอนแรกก็ว่าจะเอา ลง ทีหลังเพื่อนนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ใครสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับผม เสียงดีมากเลย ไม้มันแห้ง เนื้อเสียงมันเปิด ยิ่งเราหาสายดีๆใช้ เสียงยิ่งดีกว่านี้ หาพวกดาริโอใช้เบอร์10ก็ได้ไม่ต้องใช้เบอร์ใหญ่หรอก ใช้เล่นแบบนิ่มๆมือ พวก Elixir ใช้ Elixir ก็ได้ชุดละ600กว่าบาท โอเค ฝากด้วยนะตัวนี้ CE 300 Japan นะครับผม ราคาและรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ